สวัสดีครับ มาถึงวิธีการที่จะทำการสมัครสมาชิกใหม่นะครับ ผ่านระบบเว็บไซต์ของ jeunesse global dot com เรามาดูครับ วิธีการนี้จะเป็นการสมัครหรือคีย์ออนไลน์ในลักษณะของตัวท่านเองล็อกอินนะครับ ล็อกอินตัวท่านเองครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกใหม่ครับ ไปที่ด้านบนขวามือครับ จะมีปุ่มคำว่า Back Office ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อใส่รหัส username ของตัวเราเองเสร็จแล้วครับ จะค้นพบหน้าแรกแบบนี้ คนใหม่นะฮะที่จะทำการต่อสายงานในทีมของท่าน ทีมซ้ายและทีมขวาครับ ท่านต้องมาดูตรงคำว่า My Profile ครับ เลือกคนใหม่นะครับ ที่จะต้องต่อลงไปเนี่ย มาที่ My Profile หรือประวัติของฉันนะครับ แล้วเลื่อนมาบริเวณด้านล่างนิดนึงนะครับ จะมีคำว่า Lock Placement นะครับ แล้วเลือกครับว่าคนใหม่ที่ท่านจะนำไปใส่นั้นนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวา หรือจะเลือกแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วครับ อย่าลืมกดปุ่มด้านล่างนะครับ Submit จากนั้นครับกลับไปที่มุมขวาครับ Dashboard นะครับ คลิกเข้ามาครับ จะกลับไปสู่หน้า Home เพื่อทำการให้เราเห็นนะครับคำว่า Sign up new member หรือสมัครสมาชิกใหม่นะครับ ท่านต้องคลิกตรงนี้เลยครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วครับ เรายังมีโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับ การวางคนใหม่จะซ้ายหรือขวาก็ตามนะครับ เมื่อเราเลือกแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ถ้าเราเลือกด้านซ้าย ปุ่มแสดง status ก็คือด้านซ้ายนะครับ เป็นตัวสีแดง ถ้าท่านไม่ได้เปลี่ยนทางขวานะครับ ก็คงไว้ แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นด้านขวาท่านก็คลิกปุ่มนี้ แล้วอย่าลืมกดอัปเดตด้วยนะครับ จากนั้นเมื่อ status ตรงนี้นะครับ ได้ถูกระบุไปแล้ว ต่อมาครับ เลือกประเทศนะครับ ร้อยกว่าประเทศ ที่คนใหม่นะครับ หรือลูกค้าที่นั่งอยู่ข้างๆท่านนะครับ ต้องการสินค้ารับสินค้าในประเทศนั้นๆนะฮะ ถ้าอยู่ประเทศไทยก็เลือกไทยแลนด์ครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ ระบบจะถามต่อว่าใช้ภาษาอะไรนะครับ ในหน้าของเว็บไซต์ที่เขาต้องการนะครับ ถ้าเลือกภาษาไทยก็กดไทยและ continue ครับ ในหน้าถัดไปฮะจะเป็น policy หรือเงื่อนไขนะครับของผู้จำหน่ายอิสระ หรือนักธุรกิจ Jeunesse นะครับ ก็คลิกถูกได้เลย จากนั้นครับ นี่คือชื่อของตัวเรานะครับบริเวณนี้นะครับ ที่เราเป็นผู้แนะนำเขาโดยตรง ส่วน main site ยู อาร์ แอล ก็คือให้เขาคิดชื่อใหม่ตั้งชื่อใหม่ได้เลยครับ อาจจะเป็นชื่อของเขาเองนะฮะ แล้วก็เช็คด้วยนะครับว่าชื่อเขาเหล่านั้นนะฮะ คนที่เพิ่งคีย์ลงไปเมื่อกี้ครับ มีใครใช้แล้วหรือยัง ถ้าเป็นสีเขียวนะครับใช้ได้ แต่ถ้าเป็นสีแดงขึ้นมาให้เติมหรือเปลี่ยน username ใหม่นะครับ จากนั้นครับใส่ password เมื่อใส่ password ลงไปแล้วนะครับ พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษครับ และนามสกุลภาษาอังกฤษครับ แล้วก็ภาษาไทยครับ บัญชีธนาคารบริเวณด้านล่างนะครับ ถ้าลูกค้าหรือสมาชิกคนที่จะสมัครใหม่นะฮะ มี Book Bank นะฮะหรือมีสมุดบัญชีธนาคารนะครับ พร้อมที่จะให้ใส่ข้อมูลลงไป ท่านก็ใส่ได้เลยนะครับ แต่ว่า หลายคนครับอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องการให้ข้อมูลด้านบัญชีธนาคารครับ ก็เว้นไว้ก่อนได้นะครับ เช็คชื่อตรงนี้ให้เปลี่ยนนะครับ เป็นภาษาอังกฤษครับ ผมก็ copy ลงมาเลยนะครับ จากนั้นวันเดือนปีเกิดครับ ของลูกค้า ไปต่อกันที่หมายเลขประจำตัวครับ ถ้าเลือกประเทศไทยนะฮะจะมี เลขที่บัตรประชาชนนะครับ อยู่ทั้งหมด สิบสาม หลักด้วยกัน ผู้สมัครร่วมนะครับ ถ้าเป็นสามีภรรยากันนะครับ หรือเป็น partner ธุรกิจร่วมกัน ก็สามารถกรอกบริเวณนี้ได้เลยนะครับถ้าไม่กรอกบริเวณนี้นะครับ แล้วมากรอกที่หลังท่านจะต้องเสียค่าบริการนะครับ ให้กับทางบริษัทนะครับ โดยประมาณ เก้าร้อย บาท แต่ถ้าท่านใส่ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เวลามีการรับรางวัลหรือประกาศเกียรติคุณต่างๆนะครับ ในงานที่เราจะจัดกันทุกๆ สี่ เดือน ก็จะได้รับคุณสมบัติร่วมกันเลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้ใส่นะครับ ก็เดี๋ยวมา add เพิ่มได้ที่หลัง จากนั้นครับเลื่อนมาด้านบนครับ จะมีการกรอกข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของอีเมลและเบอร์โทรศัพท์ครับ ที่อยู่นี้หมายความว่าที่อยู่ที่ต้องการรับสินค้านะครับ ให้กรอกข้อมูลลงไปได้เลยนะครับ เมื่อกรอกที่อยู่จนครบแล้วนะครับ จะมีที่อยู่ในการส่งสินค้าครับ ถ้าเป็นที่อยู่เดียวกันก็สามารถที่จะคลิกเครื่องหมายถูกด้านนี้นะครับ ระบบก็จะดึงข้อมูลที่กรอกไปแล้วสักครู่ มาใส่ในช่องที่ว่างนะครับ นี้มาดูต่อนะครับ การเลือกสินค้าครับ สังเกตว่าจะมีคะแนน ซี วี ข้างหลังนะฮะติดกลับมาด้วยนะครับ ก็หมายความว่าท่านสมัครชุด Ambassador คือชุดใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็น สี่ร้อย คะแนนก็คือแบบ Jumbo แบบ สามร้อย คะแนนก็คือแบบ Supreme นะครับ ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะฮะ ในประเทศไทยนี่จะถือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะครับ เป็นแบบ Basic แต่ถ้าทางอเมริกานะครับ หรือทั่วโลกจะมี ซี วี เริ่มต้นที่ Basic ก็คือ หนึ่งร้อย ซี วี นะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจแบบ Member นะครับ ยี่สิบ ซี วี ราคาที่ท่านเห็นตอนนี้นะฮะ ไม่รวม ชุด Starter Kit นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ซึ่งระบบต้องบังคับให้ท่านนะครับ รวม Starter Kit ไปด้วย ทีนี้มาดูครับ เมื่อเราเลือกนะครับ ให้ลูกค้าตามความต้องการแล้วนะครับ เราก็สามารถทำรายการต่อไปได้เลยนะครับ ในด้านล่างครับ จะมี หน้าต่างนะฮะ ตารางการ Auto Ship ขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ ให้ท่านเลือกลงทะเบียน ในการทำระบบ Auto Ship ในเดือนถัดไปเลย หรือไม่ต้องการที่จะลงทะเบียน หมายความว่าเดี๋ยวค่อยลงทะเบียนนะครับ ในการซื้อสินค้าทีหลัง และท่านก็สามารถมาทำการรักษายอดหรือ Auto Ship ในอีก สามสิบ วันถัดไปได้เลยครับ ถ้าต้องการแบบนี้นะครับ ก็เลือกว่าไม่ต้องการลงทะเบียน ก็คือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวมาซื้อเองแล้วกันนะครับ จากนั้นครับ ไปที่ปุ่ม ข้างล่างสุดครับ คือการสมัครเสร็จสิ้นแล้ว เพื่อไปยังหน้าถัดไปนะครับ เอาละครับ มาถึงหน้าถัดมานะครับ จะมีนะครับ การรับสินค้าเองหรือท่านจะเลือกให้บริษัทส่งสินค้าให้นะครับ ถ้าเลือกรับเองมีสองที่ครับ ก็คือที่สำนักงาน Jeunesse อาคารเดอะไนน์นะครับ ส่วนที่เป็นที่ต่างจังหวัดก็คือจะมีที่โคราชนะครับ ท่านก็เลือกเลยครับว่าจะให้ส่งของให้หรือจะรับเองนะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ จะมีตัวเลขที่สรุปราคานะครับ ยกตัวอย่างท่านนี้สมัครแบบ Member นะครับ ก็จะสรุปราคารวมทุกอย่างแล้วนะฮะ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกข้างล่างครับ วิธีการชำระเงิน ถ้าท่านเลือกวิธีการชำระเงินด้วยบัตรเครดิตนะฮะ ให้เลือกคำว่า credit card นะครับ หรือถ้าเป็นบัตรเดบิตของธนาคารกรุงเทพก็เลือกบริเวณ credit card เช่นเดียวกันครับ จากนั้นครับกด billing same as mailing นะครับ ระบบก็จะดึงข้อมูลมาใส่ให้ข้างล่างนะครับ จากนั้นครับข้อมูลบัตรเครดิตบริเวณนี้นะครับก็คือทำการชำระเงิน ไม่ว่าท่านจะใช้ Visa หรือ Mastercard นะครับ ให้เลือกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลบัตรเครดิตของท่านลงไปเลยครับ จะมีการถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กดโอเคเลยครับ เมื่อท่านรอการประมวลผลสักระยะหนึ่งนะครับ ท่านจะเห็นเลขที่ออเดอร์นะครับโผล่แสดงขึ้นมา เอาละครับ และนี่คือการสมัครที่เสร็จสิ้นเลยนะครับ จะมีเลขที่ออเดอร์ออกมานะครับ บริเวณด้านนี้ท่านสามารถที่จะปริ้นนะครับ ดูใบแจ้งราคาสินค้าได้บริเวณนี้นะครับจะออกมาเป็นข้อมูลใบเสร็จต่างๆนะครับ หรือท่านที่จะสามารถมาที่ปุ่มตรงกลางครับ ล็อกอินให้ลูกค้าใหม่ฮะได้เห็นได้เลยครับว่านี่คือชื่อของเขาเองแล้วนะครับ เข้าสู่หน้าหลักของเขาเอง แต่ถ้าตัวท่านเองนะครับ เป็นผู้แนะนำผมก็ให้ท่านนะครับไปที่ dashboard นะครับ ไปที่ Home ครับ และดูสิครับว่าคนใหม่ที่ท่านสมัครเมื่อสักครู่นี้ครับ เข้ามาในระบบของตัวท่านเองแล้วหรือยังนะครับ ครับ ก็เป็นการสมัครที่สิ้นสุดแล้วนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ Jeunesse Wallet ครับ การสร้างกระเป๋าเงินของท่านคนใหม่นะฮะ ต้องเข้าไปที่บริเวณด้านนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องทำการอัปโหลดเอกสารนะฮะสองอย่างด้วยกัน ดีที่สุดก็คือหลังจากสมัครแล้วไม่เกิน สิบสี่ วันนะครับ เข้าไปที่ Wallet เพื่อจะอัปโหลดเอกสาร สอง อย่างนี้นะครับ โดยการที่ท่านนะครับ หรือสมาชิกใหม่เหล่านั้นนะครับ ต้องเซตบริเวณด้านนี้นะครับ เซตตั้งชื่อใหม่นะครับ ใส่ password ใหม่เข้าไปนะครับ เทคนิคง่ายๆครับ คือชื่อเขาเดิมคือ username อะไรนะครับ ก็ใส่ W ต่อท้ายชื่อเขานะฮะ จะทำให้ทุกท่านนะครับ มีระบบการคีย์ในรูปแบบเดียวกันนะครับ อาจจะใส่ password ลงไปนะครับ เพื่อไปเซตค่า Jeunesse Wallet ท่านก็จะเจอคำว่าอัปโหลดเอกสารนะครับ บัตรประชาชน แล้วก็อัปโหลดสมุดบัญชีธนาคารครับ แค่นี้นะครับก็จะเรียบร้อยแล้ว ทำให้เสร็จก่อน สิบสี่ วันแรกนะครับ หลังจากที่ลูกค้าคนใหม่สมัครเข้ามานะครับ